สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่เปิ้ลกับพี่นันนะคะวันนี้เราก็จะพามาดูรถมินิบัส
ครับ ครับ ไม่ใช่นิมินิบาตผมพูดเล่น
NPR อ้าวจริงเหรอ
อารมณ์รถขี้
เอารถขี้อุ้ยพี่นัน
<laughs> ครับ
รถขี้มันก็ต่อแบบนี้ได้เหมือนกันนะ
ได้ครับเป็นรถ คือว่ารถจำเพาะแล้วกันเนาะรถห้องน้ำนะครับ
รถห้องน้
โอ้ยรถค่ะ
โอ้ยผมพูดไม่เพราะเลยรถ
โอเคเห็นไหมเห็นไหม
จะจดทะเบียนเจอแล้วครับเคลื่อนที่รถเคลื่อนที่
มีแอร์นะมีแอร์นะ
เห็นไหมเห็นไหม
นะห้องน้ำเคลื่อนที่นั่นเองนะครับเพื่อความสะดวกสบายของนักขับมือทองของเรา
รถ ใช่ปกติแล้วรถที่เราต่อแต่
นะครับผม
นะคะ
ใช่ครับ
ำนักขับมือทองก็ห้องน้ำก็เป็นส้วมทองด้วย
โอเค
อันนี้บอกเลยว่าลูกค้าทุกท่านไม่ค่อยได้เห็นหรอกครับ
ใช่
รถแบบนี้ครับ
ทำไมล่ะทำไมต้องหาดูยากด้วย
ต้อง มันยากครับมันยากที่จะดู
นานๆถึงจะมีคนต่อ
หัวลากเรายังดูได้ง่ายกว่านี้อีกครับ
ใช่ พี่นันจะเข้าไปดูขี้ข้างในไหม
ไม่ ได้เห็นวิ่งตามทั่วท้องถนนทั่วไปนะ
เรา วันนี้เราจะชมแต่ภายนอกเราไม่ชมภายในนะครับผม
เอาไงพี่โอรีวิวนี่เป็นไงข้างใน
พี่โอ
แกะ
พี่โอมารีวิวรถที่นี่หน่อยสิคะ
โอ้ไม่เอาเลย
เดี๋ยวให้เซลล์โอระดับเทพนะครับ
เอาก็เข้าไป
อธิบายนิดนึงครับว่ารถไหนเป็นร
อธิบายนิดนึงค่ะ
ถอะไรครับผม
ค่ะ
เป็นรถจำเพาะไหมครับท่าน
เป็นรถเฉพาะครับข้างในจะติดแอร์ครับเมื่อสักครู่ขึ้นไปแล้ว
ในติดแอร์
มีติดแอร์ด้วยนะ
ใช่ครับใช่
อ๋อ
อ่า
เดี๋ยวรีวิว
ยืนเย็นสบายมากเลยข้างใน
ขึ้นไปยืนทำไมครับ
ไม่บอกอ่ะ ข้างในเย็นสบายมาก
อันนี้คือแอร์ถูกไหม
ใช่ใช่
ไม่ใช่รถทำความเย็นนะ ไม่ใช่รถตู้ทำความเย็นเนาะ
ค่ะ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
ไม่ใช่มินิบัสใช่ไหมพี่โอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับมันจะมีแอร์เครื่องทำความเย็นน่าจะใช้ไฟบ้าน
โอ้ไม่ใช่ ใช้ไฟบ้าน
ค่ะ
ต้องไปหาก่อนเดี๋ยว
อ๋อ
ขออนุญาตขอตัวก่อนนะครับลูกค้ารอแป๊บนึงอ๋อ
โอเคค่ะไปค่ะไปป้าเดี๋ยวเราไปเคลียร์ลูกค้ากัน
สาระเรา ครับผม
มา ค่ะ
โอ้
อ๋อเชิญค่ะ
โอ้โห
เอาเชิญครับ
เชิญค่ะ เชิญค่ะเชิญค่ะ
ชิงยนต์
ชิงยนต์
ชิงยนต์ชิงยนต์ครับ
ชิงยนต์ค่ะชิงยนต์ ค่ะ เชิญค่ะ
ไปบอทายหรอครับเนี่ย
เชิญค่ะ